สวัสดีครับวันนี้ก็จะพบกับผมด็อกเตอร์สวัสดนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม จี ที เอ ภาคใหม่นะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ฮะเดี๋ยวโหลดก่อน รอแป๊บนึงนะ ก็กดเข้าไปนะรอสักแป๊บนึงนะ รอสักแป๊บนึงนะ นี่นะ ก็ผมมันห้าเหรียญนะ ของผมมันห้าเหรียญ ใช่นะ มันใช่นะต้องโหลดแอปนี้มาเล่นแล้วนะ แป๊บนึงนะรอก่อน นี่นะ นี่นะ จี ที เอ ภาคใหม่นะ สวยมากเลยนะกดเข้าไปเลยนะ นี่ฮะ เคนจินะ ลูกของคนเคนจิ ที่
ชนะแน่นอน ถ้าไม่ไหวก็อย่าลืมกดตะขอกางเกงกันนะคะ คือมองหน้าน้องสองคนคือแบบมาทำไม
นี่นะมันจะมีเวลาของมันนะ ถ้าคุณเติมไปก็คุณก็สามารถเล่นไม่ได้ไม่หยุด ไม่หย่อนแล้วนะ จากที่ผมเคยเล่น ภาคนี้มาแล้วนะผมก็จะ ก็จะ ไม่อยากเล่น นี่นะ จะดูให้ดูภาพนะ จี ที เอ วี นะ นี่นะ โอ้สวย
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low.
โอ้สวยนะ
But my hands are all messed up, so you better drive, brother.
ก็คือเราต้องพาไอ เอกบอลน่ะไปที่เมืองนะแล้วก็กด Y เพื่อไปนะ แล้วก็
This is Hit Radio, a Love Media station.
นี่นะ มัน
Just one of nine hundred radio stations, three hundred T V stations, four networks, three satellites, ten senators.
อ๋อ นะ ใจเย็น นะ ก็เวลามันจะหมดแล้ว ก็สามารถเตะต่อยได้เลยนะ จุ๊บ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 ก็หมดเวลาแล้วนะ ศูนย์นะก็ผมก็เด้งออกแล้วนะ ก็ให้ทุกคน โหลดแอปนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สำหรับวันนี้นะ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ